พบกับผลงานศิลปินต่างประเทศหลากหลายทวีป จากเอเชีย ยุโรป อเมริกาเหนือ และแอฟริกา กับผลงาน 8 ชิ้นจาก 6 ศิลปินค่ะ Bangkok Art Auction presents The Extraordinaire International Art Youenmo Koo ศิลปินชาวเกาหลีใต้กับผลงานประติมากรรมหมี Cynical Bear ที่มีความสูงถึง 2 เมตร ผลงานของยอนโมมักสะท้อนและเสียดสีประเด็นต่างๆ ใบหน้ายียวนราวกับจะท้าทายผู้ชม กับข้อความบนเสื้อ Stop wishing, start doing ที่พร้อมบอกกับเราว่าเลิกเอาแต่คิดแต่ฝัน และลงมือทำเสียที ผลงานประติมากรรมไม้โอเบชรูปทรงแอปเปิลของศิลปิน Neill Wright ศิลปินชาวแอฟริกาใต้ที่มีผลงานหลากหลายเทคนิค Neill Wright ใช้ลวดลายหลากสีสันที่ดูเข้ายุคสมัย บนพื้นสีฟ้าและชมพูที่สดใสเพื่อสร้างความแปลกใหม่ให้แก่ผู้ชม Yoshitomo Nara ศิลปินชาวญี่ปุ่นที่เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ผลงานภาพพิมพ์ Cosmic Girls Eyes Opened และ Eyes Closed นำเสนอใบหน้าเรียบเฉยของเด็กหญิงที่แฝงไปด้วยความกบฏ ซึ่ง Eyes Opened เป็นภาพเด็กหญิงลืมตา เห็นแววตาว่างเปล่าที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ ส่วน Eyes Closed จะเป็นภาพหลับตาที่ดูปิดการเชื่อมต่อ ผลงานชิ้นนี้ถูกจัดแสดงคู่กันในงาน Yoshitomo Nara Plus Graph A to Z Project ณ Baltic Contemporary Art ประเทศอังกฤษ ผลงาน collab ระหว่างศิลปินป๊อปและ street culture รุ่นใหญ่ ฟูตูราศิลปินชาวอเมริกัน และทาคาชิ มุราคามิ ศิลปินชาวญี่ปุ่น ในผลงาน Intermezzo TFWHT และ Intermezzo TFBLK ภาพพิมพ์ที่ใช้คาแรคเตอร์ของทั้งสองศิลปินได้อย่างลงตัว โดยแบ่งเป็นเวอร์ชันขาวที่มีสีสันสดใส และดำที่แทรกผสานสองคาแรคเตอร์แทนตัวศิลปินได้อย่างน่าสนใจ ศิลปินคนสุดท้ายคือศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่าง KAWS ศิลปิน street ชาวอเมริกัน ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานช่วงที่ศิลปินสร้างงานแรก ๆ ในปี 80-90 โดยการพ่นป้ายโฆษณาแบรนด์ดังตามท้องถนนในมหานครนิวยอร์ก ภาพเบนดี้ที่ผ่านรอบคริสตี้เทอร์ลิงตันกลับมาในรูปแบบภาพพิมพ์ โดยใช้วัสดุไมล่าเพื่อให้อรรถรสเดียวกันกับชิ้นงานต้นฉบับกับหมายเลข 1/14 โดยพิมพ์และเซ็นโดยศิลปินในปี 1999 This March 26 at Icon Siam. Bangkok Art Auction.